และอากาศที่เย็นกว่าจะพัดเข้าแทนที่ กระแสลมจะรุนแรงที่สุดที่ผิวพื้น แต่เมื่อสูงขึ้นไป ลมจะมีกำลังอ่อนลง ความกดอากาศต่ำทั้งสองชนิดเกิดฝนตกหนักเท่าๆกัน แต่ความเร็วลมต่างกัน
1 นาทีกับกรมอุตุนิยมวิทยา
สวัสดีค่ะ ร่องมรสุมหรือ monsoon trough เป็นแนวแคบๆของลมค้าของสองซีกโลกในเขตร้อน คือลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือของซีกโลกเหนือกับลมค้าตะวันออกเฉียงใต้ของซีกโลกใต้มาบรรจบกัน ร่องมรสุมมีลักษณะเป็นแนวพาดขวางในทิศตะวันออกตะวันตก เป็นบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ ซึ่งจะเริ่มปรากฏร่องมรสุมบริเวณตอนกลางของประเทศไทยในเดือนพฤษภาคม และจะเลื่อนขึ้นไปทางภาคเหนือตามแนวโคจรของดวงอาทิตย์ โดยร่องจะล้าหลังประมาณ 1-2 เดือน และจะกลับลงมาในเดือนกันยายน และพาดผ่านภาคใต้ในเดือนตุลาคมต่อไป ร่องมรสุมนี้มีความกว้างประมาณ 6-8 องศาละติจูด เป็นบริเวณที่มีเมฆมาก กระแสอากาศไหลขึ้นลงสลับกันค่ะ และมีฝนตกอย่างหนาแน่น ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะ จะเห็นร่องพาดผ่านตอนบนของประเทศไทย ซึ่งจะทำให้ทางด้านของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ติดตามสาระ1นาทีกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
เช้าหนาว บ่ายร้อน เย็นฝนตก อากาศเมืองไทยเข้าใจยาก
ไม่ว่าจะเจอกับอากาศแบบไหนก็รู้ได้ก่อนใคร แค่เปิดมาฟังไทย Weather Radio Application แอปเดียวที่รวมทุกสภาพอากาศทั่วประเทศจาก 6 สถานีคุณภาพของกรมอุตุนิยมวิทยา AM 1287 กรุงเทพ FM 104.25 พิษณุโลก FM 94.25 นครราชสีมา FM 105.25 ระยอง FM 94.25 ชุมพร และ FM 107.25 ภูเก็ตดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android
โอ้ยแย่แล้ว ลมแรงจัง ช่วยด้วย จุกจะลอยไปแล้ว
แล้วไปอยู่กลางแจ้งทำไม นี่แค่ลมมรสุมนะ ไม่ใช่พายุ ร้องสลั่นทุ่งเชียว
แล้วมรสุมนี้เกิดได้ยังไงครับ ลุงนักปราชญ์
งั้นฟังให้ดีนะ
มรสุมเป็นการหมุนเวียนส่วนหนึ่งของลมที่พัดตามฤดูกาล เกิดจากสาเหตุใหญ่ๆ คือความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของพื้นดินและพื้นน้ำ สำหรับประเทศไทยอยู่ภายใต้อิทธิพลของมรสุมสองชนิด คือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดปกคลุมประเทศไทยระหว่างกลางเดือนพฤษภาคม ถึงกลางเดือนตุลาคม โดยมีแหล่งกำเนิดจากบริเวณความกดอากาศสูงในซีกโลกใต้ บริเวณมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งพัดออกจากศูนย์กลางเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ และเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เมื่อพัดข้ามเส้นศูนย์สูตร มรสุมนี้จะนำมวลอากาศชื้นจากมหาสมุทรอินเดียมาสู่ประเทศไทย ทำให้มีเมฆมากและฝนตกชุกทั่วไป หลังจากหมดอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้ว ประมาณกลางเดือนตุลาคมจะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมประเทศไทยจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ มรสุมนี้มีแหล่งกำเนิดจากบริเวณความกดอากาศสูงในซีกโลกเหนือ แถบประเทศมองโกเลียและจีน จึงพัดพาเอามวลอากาศเย็นและแห้งจากแหล่งกำเนิดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ทำให้ท้องฟ้าโปร่ง อากาศหนาวเย็นและแห้งแล้งทั่วไป โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคใต้จะมีฝนชุก โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก เนื่องจากมรสุมนี้นำความชุ่มชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม
1 นาทีกับกรมอุตุนิยมวิทยา
การสื่อสารข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยาต้องใช้ความถูกต้อง ครบถ้วน รวดเร็ว และทันเวลา เพื่อที่จะสามารถให้บริการข้อมูลอุตุนิยมวิทยา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการพยากรณ์อากาศ และการเตือนภัยต่างๆ แก่ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างทันท่วงที ซึ่งการสื่อสารข้อมูลอุตุนิยมวิทยานั้นมีความสำคัญกับการพยากรณ์อากาศ ดังนั้นจะต้องมีการศึกษาและพัฒนาระบบสื่อสารอุตุนิยมวิทยาให้ทันสมัย เพื่อให้การรับส่งข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยาและการเตือนภัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กรมอุตุนิยมวิทยาได้รับบทบาทให้เป็นศูนย์โทรคมนาคมอุตุนิยมวิทยาแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการทำหน้าที่รวบรวม ตรวจสอบ ควบคุม และพัฒนาเกี่ยวกับเครือข่ายสื่อสารอุตุนิยมวิทยา เพื่อการรับส่งและแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ด้านอุตุนิยมวิทยากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและต่างประเทศตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้งให้บริการข้อมูลการกระจายข่าวอากาศ เพื่อการบินและการเดินเรือ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษตามตารางเวลาที่กำหนด และนอกจากนั้นยังได้มีการศึกษา พัฒนาดำเนินการและจัดทำคู่มือในการติดตั้งบำรุงรักษา ซ่อมแซมเครื่องมือและอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์และเต็มประสิทธิภาพ สื่อสารฉับไวใส่ใจบริการ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาค่ะจะเจอกันวันจันทร์ที่ 11 กันยายน 2566 ค่ะในช่วงเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะคะอยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะท่านผู้ฟังค่ะวันนี้ค่ะทีมงานนะคะ Facebook Live ค่ะน้องเบ้นกิติชาญชนยุทธนะคะควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะดีเจพี่ต๋องพรอุตสาหเกิดบุญมากค่ะท่านผู้ฟังสามารถโทรเข้ามาสอบถามสภาพอากาศได้กับเราได้นะคะได้ที่ 02-383-9003 แล้วก็ 02-383-9004 ค่ะและก็มาติดตามสภาพอากาศค่ะจากนี้ไปนะคะบ้านเรานะคะจากเที่ยงเนี่ยเที่ยงไปเนี่ยจะมีฝนหรือเปล่านะคะมาติดตามกับพี่ตูนชัยชาญสิทธิวรนันท์ค่ะพี่ตูนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องพินและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะไม่เจอกัน2สัปดาห์นะคะถ้าสัปดาห์นี้ไม่มาจะตามหาละจะออกประกาศตามหาพี่ตูนละเป็นไงมากับฝนหรือเปล่าสภาพอากาศวันนี้
<laughs> ครับผม มากับฝนไหมในช่วงนี้ก็มีมาเรื่อยๆดีกว่าเนาะมีมาเรื่อยๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นเย็นค่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีน้อยมีมากบ้างนะฮะแต่ไม่ถึงขนาดมากนะครับเป็นลักษณะที่ว่าเล็กน้อยปานกลางเป็นส่วนใหญ่มากกว่านะครับบางวันอาจจะมีหนักมาบ้าง
ค่ะ
สำหรับในภาคกลางตอนล่างของเรา
ภาคกลาง
บางวันก็จะเป็นเล็กน้อยปานกลางนะครับผมนะฮะ
ค่ะ มีหนักเท่าภาคกลางอย่างเดียวเหรอคะภาคอีสานเหนือ
ภา คอื่นมีภาคอื่นมีก็คือเหนืออีสานน่ะหนักอยู่แล้วแหละนะเหนืออีสานหนักอยู่แล้วมันมีหนักเป็นบางพื้นที่อาจจะมีหนักมากเป็นบางพื้นที่ได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างเมื่อวานก็มีหนักมากตาม
ค่ะ ค่ะ อืม
บางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางของมันไม่ได้ตกที่สถานีเรานะแต่จะไปตกอยู่ในบริเวณรอบนอกของสถานีเราอย่างของสำนักน้ำเนี่ยที่เขาตรวจวัดได้เองอ่ะก็ที่วารินชำราบมั้งครับที่อุบลราชธานีวัดได้ตั้ง100
ค่ะ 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 ค่ะ
กว่ามิลนะฮะ
อ
แล้วก็อย่างที่สถานีไม่ใช่สถานีเราของภาคเหนือเองเนี่ยที่อุตรดิตถ์ก็วัดได้100
ืม ค่ะ
กว่ามิลอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็นร้อยเลยไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ ใช่แต่สถานีของเราเนี่ยวัดได้แค่หนักเฉยๆ
ค่ะ
นะครับ
ร่องยังอยู่ใช่ไหมคะร่องฝน
ร่องยังอยู่ร่องยังอยู่เพราะอย่างเมื่อวานเนี่ยร่องฝนมันอยู่ทางภาคเหนือและอีสานนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เช้านี้ดูเหมือนว่าขยับขึ้นไป
โอ
วันนี้ขยับขึ้น้ไปอยู่ทางเหนือลาว
เหนือลาวอ๋ออีสาน
นะ ใช่ทางนี้นะครับใช่
อีสานโดนเบียดขึ้นไปละ
เบียดขึ้นไปแต่อีสานบนยังเจอกับฝนตกหนักได้อยู่เพราะว่าอยู่ใกล้ร่องนะครับผมนะ
นะคะ อยู่ใกล้ร่องเนาะ
ภาคเหนือก็อยู่แนวร่องอยู่แล้วนะครับจะมีหนักเป็นบางพื้นที่ได้นะครับซึ่งในช่วงนี้ร่องมรสุมของเราอ่ะก็จะขยับขึ้นมาอยู่ในแนวนี้แหละอาจจะสวิงขึ้นไปอีกเล็กน้อยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เออค่ะ
แต่ตัวทั้งนั้นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านอ่าวตังเกียเนี่ย
ที่สำคัญนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขายังมี ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ร่องของเราในช่วงนี้ความกดอากาศสูงที่เคยปรากฏให้เห็นเนี่ยคือตอนนี้เขาอ่อนไปนะครับเขาอ่อนไปทำให้ร่องของเราเนี่ยมีการขยับตัวสูงขึ้นไปในช่วงของ
ค่ะ
11 12 13 14นะครับ14นี่เป็นช่วงเรียกว่ารอยต่อที่ร่องกำลังจะเหวี่ยงลงมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ จะเหวี่ยงแล้ว จะเหวี่ยงแล้ว
จะลงมาอีกจะลงมาอีก <laughs> จะลงมาอีก
15 ลงไหม15ลงไหม
15 ลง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 
ค่ะ
มันก็จะลงมาเหนืออีสานอีกแหละนะครับเหนืออีสานอยู่ในแนวเดิมกับไอ้ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา
อ่า ไม่ลงมาถึงภาคกลางเลยเหรอ
ยังไม่ถึงดีเพียงแต่ว่า
เหรอคะ
อาจจะตกท้องลงมาบ้างนะครับคือภาคกลางโดนอยู่นะครับแต่เป็นภาคกลางตอนบนไม่ใช่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะมันตกท้องลงมาได้นะฮะไอ้ช่วงนี้ก็
ค่ะ
ช่วง11 12 3 14เนี่ยนะครับ14นี่ผมให้ช่วงของอีสานดีกว่าที่ฝนเพิ่มขึ้นนะ11
ค่ะ
12 13เนี่ยอีสานเนี่ยอาจจะอีสานล่างอาจจะลดน้อยลงไปแต่อีสานบนยังทรงๆอยู่นะฮะ
ค่ะ
ภาคกลางของเราในช่วงนี้ก็มันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะฮะก็มีกระจายกระจายอยู่ดีกว่าฝน
มีฝนกระจายดีแต่ว่าปริมาณฝนไม่ได้เยอะ
จะบอกว่า ปริมาณฝนไม่ได้เยอะแต่ภาคกลางของเราเนี่ยก็คือฝนมันจะบอกว่า
นะคะ ค่ะ
ฝนเล็กน้อยเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ พี่ตูนค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตตัดไปรับสายแป๊บหนึ่งนะคะคุณพรชัยจากพระราม5ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณพรชัยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีที่เจชานสิทธิวรนันท์ด้วยนะ
เสียงเบาค่ะ
เสียงเบาลงไป
กรุงเทพนี่ค่อนข้างฟ้าวันนี้ฟ้าขมุกขมัวนะครับกรุงเทพนะฮะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่ามีช่วงนี้มีฝนไหมครับ
ก็มีบ้างไม่เยอะไม่เยอะเป็นฝนเล็กน้อยส่วนใหญ่นะฝนเล็กน้อยปานกลางบ้างนะฮะครับ
อ๋อแต่ว่าเมื่อคืนนี้แล้วก็ในช่วงหัวค่ำฝนค่อนข้างหนักนะกรุงเทพมหานครนะ
อืม ครับ
ที่ไหนว่า แต่เย็นนี้จะมีฝนคล้ายๆเมื่อวานไหมครับ
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน มันไม่หนักมากนะเพราะใจที่กรุงเทพเองที่วัดมาได้เองเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักมากกว่านะฮะไม่ถึงกับหนักมาก
เมื่อวานนี้นี่เห็นว่าทั่วกรุงเทพไหมครับเมื่อคืนฝน
เกือบทั่ว เกือบทั่วแต่ก็80%ของกรุงเทพนะประมาณนั้น
เอาไป
อืม
วันนี้กรุงเทพฝนกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่เจชาน
กรุงเทพยัง60-70%จะได้อยู่ครับผม
ครับผม
อืม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณพรชัยจากพระราม5นะคะ ขออนุญาตไปทักทายท่านผู้ชมที่รับชมทางเพจ Facebook นะคะ คุณบุษลินค่ะ ทักทายเข้ามาสวัสดีค่ะ เมืองเพชรบุรีมีเมฆเป็นบางส่วน แล้ววันนี้เมืองเพชรเป็นยังไงบ้างพี่ตูน
เมืองเพชรบุรีฝนก็ยังไม่ค่อยเยอะอยู่ดีนะฮะในช่วงนี้นะครับน่าจะเป็นในช่วงหลังๆที่อาจจะมีการกระจายฝนเพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็โอกาสเนี่ย15ป่ะ
15 16 17เนี่ยแหละ
15 15จะเพิ่มขึ้นป่ะ
15น่าจะเป็น16 17มากกว่าครับผม
16 17นะคะสำหรับเพชรบุรีนะคะ พูดถึงเพชรบุรีอยู่แมปนะคะ คุณสำอางมาค่ะ
คือ
สวัสดีค่ะ คุณสำอางคะ
สวัสดีครับดีเจชนานันท์สวัสดีครับผอ.ชัยชาญครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับคิดถึงผอ.นะครับเลยต้องมา
นี่ปากหวาน <laughs>
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> เช่นกันเช่นกัน
ครับครับนานๆผอ.จะมาสักทีต้องคุย เข้าเรื่องเลยดีกว่า
จ้ะ
<laughs>
เมฆเยอะครับ
ครับ
ช่วงนี้ฝน จะเพิ่มเยอะขึ้นทุกวันไหมครับ
ไม่ได้เพิ่มเยอะขึ้นทุกวันเป็นบางช่วงดีกว่า เนาะเพราะในช่วงของต้นสัปดาห์เนี่ยฝนมาไม่สม่ำเสมอเนาะมาไม่สม่ำเสมอมีบางวัน
เป็นช่วง
ก็จะมีมาในขณะที่คล้ายๆปูพรมมานิดนึงนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเพชรบุรีมันจะไปทางปากท่อมากกว่าเนาะ
ครับ ครับ
ปากท่อออกราชบุรีแล้วก็สมุทรสงครามด้วยกันนะฮะ
ครับครับ
ซึ่งฝนก็ ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยยังไม่ค่อยดีนักนะฮะถึงช่วงปลายสัปดาห์น่าจะดีกว่านะครับผม
ครับ แล้วถือว่าผิดปกติไหมครับเพราะว่า จากทุกปีที่ผมเคยสอบถามมานี่
ค่ะ
นักวิชาการจะบอกว่า ช่วงเดือนตุลาช่วงเดือนกันยานี่
อืม
ฝนจะพีคที่สุดนะครับ
ครับใช่ใช่ คือการกระจายของฝนน่ะ มันก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรหรอกการกระจายอะมันดีอยู่แต่ปริมาณมันไม่ได้เนาะ
ครับ
ปริมาณไม่ได้เพราะว่าไอ อาจจะเป็นเพราะปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าเอลนิโญนะครับผมที่
ค่ะเอลนิโญเนาะ
อ๋อ
ทำให้ฝนมันน้อยลงไปนะครับคือปริมาณมันน้อยลงนะการกระจายนี่ถือว่าการกระจายดีนะถือว่าการกระจายถือว่ายังได้อยู่แต่ปริมาณที่ในแต่ละพื้นที่อะได้ไม่พอ
ปริมาณน้ำไม่เยอะเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณสำอางทักทายกันตอนเที่ยงนะคะ ทักทายกันต่อค่ะ จากบางประกงค่ะ
อ๋อครับผม
พี่ออนค่ะ พี่ออนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชนานันท์
จ๋า
จ๋า สวัสดีค่ะพี่ตูนจ๋า
<laughs> สวัสดีครับพี่ออนครับ
<laughs> ได้นั้นได้ฝนหรือยัง พี่ออน
ได้แล้วค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ
ชุ่มฉ่ำ
หนัก
อืม
เนาะ
บ้างเบาบ้างค่ะชุ่มฉ่ำค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็แดดจ้าเลยค่ะแล้วเมฆเต็มท้องฟ้าเลยลมแรงนะคะลมใต้วันนี้จะมีฝนอีกไหมคะช่วงกลางคืน
อืม ก็มีได้อยู่นะผมยังให้แนวโน้มในช่วงของฝนนี่ยังเป็นในช่วงเย็นค่ำนะครับผมเย็นค่ำ
ค่ะ
ว่าวานมันเยอะวันนี้อาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าเมื่อวานนะครับผม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทั้งสี่ท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พี่ออนบอกว่าได้ฝนแล้วนะคะ
อืม
ไปที่คุณอเนกค่ะ ให้กำลังใจมาคุณสุภกรนะคะ บอกว่าแหลมฉบังว่าบ่ายเย็นวันนี้จะได้ฝนจากทางเพชรบุรีเข้ามาหรือเปล่า
<laughs> บ่ายเย็นก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
ไอ้ช่วงเย็นนี้อะเหรออยากได้น้ำหรือไม่อยากได้น้ำเนี่ย
อยากได้ฝนจ้ะ อยากได้
<laughs> แต่ตลาดนัดไม่อยากได้เลย
อยากได้ <laughs> ตลาดนัดไม่ชอบตอนเย็นเนาะ
<laughs> เออ ครับคือฝนส่วนใหญ่ในช่วงนี้อยู่เย็นค่ำทั้งนั้นแหละนะครับมีเยอะไหมตอบว่าวันนี้ยังไม่เยอะนะครับผม
ค่ะ ยังไม่เยอะเนาะค่ะ
ครับ
มีโอกาสแต่ไม่เยอะค่ะ คุณสุภกร คุณอเนกบอกว่า สวัสดีครับ ท่าข้าม พุนพิน ร้อนมากครับ
อืม
สุราษฎร์เป็นไงคะ
ฝนพินสุราษฎร์ ฝนก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ ยังร้อนต่อ
<laughs> มีช่วงหลังช่วงหลังที่แนวโน้มว่า เพราะว่ามันจะมีตัวลมตะวันออกเฉียงใต้อะในระดับบนเนี่ยนะครับที่อาจจะทำให้มีฝนที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ ไปที่คุณบุญเนานะคะให้กำลังใจมาด้วยนะคะคุณสุภสิทธิ์บอกว่าเรดาร์อุบลเมื่อไหร่จะกลับมาใช้ได
โอ้โหอัน้นี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันฮะ
กำลังดำเนินการอยู่
กำลังดำเนินการอยู่ครับผมใช่เพราะว่าเราต้องอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขา
ค่ะ อะไรจากนอกด้วยเนาะ
เสียด้วยอะไร นะแต่เขาเสียโดยอะไรเนี่ยอะไรอาจจะต้องสั่งและใช้เวลานานนะครับ
ของเราเวลาเสียเนี่ย ค่ะ อะไรของเราจากต่างประเทศด้วยค่ะต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ดูไซต์อื่นก่อนนะแล้วก็รายงาน
<laughs>
เข้ามาสอบถามที่เราได้นะคะสภาพอากาศคุณสามารถค่ะถามเข้ามาว่า ร่องมรสุมเนี่ยจะมาที่ลพบุรีเอาแน่นอนเลยนะพี่ตุลวันที่เท่าไหร่คะ
ร่องฝนจะมาแน่นอน
ค่ะ
เอางี้ในช่วงเนี้ยเดี๋ยวมันจะลงมาก็คือวันที่15นะฮะ
ค่ะ
15เนี่ยก็จะ พาดถึงลพบุรีได้15 16 17นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นดูเหมือนว่ามันอาจจะมีการแกว่งขึ้นไปอีกนะครับผมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าในช่วง15 16 17นะร่องลงมาแน่นะครับลพบุรีน่าจะโดนในช่วงนั้นค่อนข้างดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณกิฟต์ค่ะตากฟ้านครสวรรค์จะมีฝนถึงวันไหนจ๊ะ
ตากฟ้ามีฝนถึงวันไหน
ค่ะ
มีมาเรื่อยๆอยู่นะช่วงนี้นะครับเพราะ นครสวรรค์อยู่กลางบนนะ
ค่ะ
อันเนี้ยมันร่องฝนแกว่งไปแกว่งมา
ช่วงนี้ได้ฝนดีช่วงนี้ได้ฝนดีนะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
<laughs> ใช่ อืม
นะคะ
ฝนมาเรื่อยๆแต่ว่าช่วงที่เยอะเยอะจริงๆอ่ะช่วง14 15 16
อ๋อ14 15 16มีโอกาสเพิ่มขึ้นแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยอยู่ช่วงนี้
เล็กน้อยปานกลางใช่ได้มาเรื่อย
ค่ะ ค่ะยังมีต่อนะคะคุณกิฟต์แล้วก็ไปที่คุณวิโรจน์นะคะอุทัยธานีตกยังไม่หยุดเลยครับ
ๆ <laughs> ใช่
นะคะก็ยังตกต่อยังมีโอกาสอยู่นะ
พอๆกับนครสวรรค์นะตอนนี้
ค่ะ คุณบุญเรือนค่ะอยากถามว่าตุลานี้จะมีทิ้งไหมจะมีทั้งเดือนหรือเปล่านะคะตอนเหนือตอนล่างขอบคุณค่ะเหนือตอนล่างจะมีฝนทั้งเดือนไหมคะตุลาคม
ไม่ครับตุลาคมเป็นช่วงที่ร่องฝน มันจะลงมาอยู่ทางภาคใต้และไอ้กลางล่างยังพอได้อยู่บ้างแต่ว่า ในภาคเหนือเองอ่ะฝนลดน้อยลงค่อนข้างชัดเจนนะฮะค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ค่อยๆหายไปนะครับในเดือนตุลาคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณวีรชัยนะคะจังหวัดไหนไม่มีฝนมาเอาที่บึงกาฬนะคะฝนดีมากทางอีสานบน
อืม ตอนนี้ตกแฉะเลย
ค่ะคุณวาสนาค่ะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้เช้าที่พิจิตรฝนจะตกหรือเปล่าคะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ตอนเช้าไม่น่าตกครับผม
ตอนเช้าตอนเช้าไม่ตกไปเจอบ่ายนะคะคุณวาสนาคุณนิพนธ์ให้กำลังใจมาคุณกัญชัยให้กำลังใจมาคุณพี่ประสบสุขนะคะสวัสดีครับกระเปอฝนตกเล็กน้อยตกตกหยุดหยุดตกไม่แล้งเลยอยากแล้ง
ส่วนใหญ่เป็นฝนบ่ายๆอืม อืม
ระนองนะคะก็ยังมีต่อเนื่องคุณจรานนะคะให้กำลังใจมาคุณประสบสุขบอกว่าขอแล้งๆหน่อยระนองพังงามีโอกาสจะฝนทิ้งไหม
ไม่ทิ้งครับมาตลอดสัปดาห์
นะยังมีต่อเนื่องค่ะนะคะคุณเกษรพระพุทธบาทสระบุรีจะมีฝนวันไหน วันไหนคะ
ฝนนั่นแหละสิบ
มันมีฝนไหมคะ
มี14 15น่าจะเริ่ม14 14ในช่วงมันจะบอกยังไงวันอุตุกับวันธรรมดาดีอะแค่หลังเที่ยงคืนเอาวันที่15ก็แล้วกันหลังเที่ยงคืน
ค่ะ จ้ะ
นะฮะมันก็จะมีมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ 15 16เพราะร่องฝนก็ลงมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณพี่ประสบสุขให้กำลังใจมาคุณสามารถบอกว่าไม่มีภาคอีสานเหนือโทรเข้ามาเลยนะคะโอ้อยากให้มาเหมือนกันนะคะ คุณนกนะคะสงขลาวันนี้มีฝนไหมคะแต่ตอนนี้แดดแล้วนะคะ
<laughs> สงขลามีบ้างไม่เยอะเลยนะฮะเป็นฝนเล็กๆแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะทักทายคุณอัสดังนะคะสวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็ชลบุรีค่ะคุณนิชาพัฒน์นะคะบอกว่าชลบุรีจะมีฝนไหมคะ
ชลบุรี
ค่ะ
ตัวเมืองเหรอ
เอาตัวเมืองก่อน นะ
เอาไล่แต่หน้าใจฟังดีกว่าเนาะ
อ่า
<laughs> ชลบุรีเนี่ยในแถบแหลมฉบังศรีราชาไล่มาถึงพัทยาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
สัตหีบเองเนี่ยฝนก็มีมาแต่ก็ยังไม่ได้มากเท่าไหร่นักนะครับผมมี
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นช่วงบ่ายค่ำนะครับช่วงบ่ายค่ำก็จะมีฝนเล็กน้อยปานกลางมาบ้างนะฮะอาจจะ
ค่ะ
ตก บางพื้นที่อาจจะตกดู มากหน่อยนึงนะครับมากหน่อยนึงแต่ก็ยังไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะครับผม
จ้ะ จ้ะไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ ขออนุญาตตัดไปรับสายค่ะคุณพี่รัฐค่ะจากอำเภอคงมาแล้วไม่ได้ฟังเสียงนานเลย
<laughs>
พี่รัฐขาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณสวยสวัสดีค่ะคุณชัยชาญ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่รัฐขาลมอะไรพัดมา
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้บอกว่าอีสานไม่โทรเข้าเลย
โอ้ยนี่ไงมาเลยนะคะอีสานจาก
<laughs>
ค่ะ
โคราชอำเภอคงเนาะจ้ะพี่รัฐเป็นไงบ้างสถานการณ์ที่บ้าน
ค่ะ ก็เมื่อวันเสาร์ได้เยอะค่ะเมื่อวันเสาร์ฝนอำเภอได้ตั้ง149 มิล
อื
อืม
มจ้ะ
ค่ะเราห่างอำเภอแค่2 กิโลเป็นถังวัดน้ำฝนของอุบลนะคะเขามาติดตั้งไว้ให้ก็ได้75
จ้ะ
มิล
ค่ะ
ครับ
เมื่อคืนก็ได้มาอีก25
อ๋อ
มิลวันนี้ก็มีเมฆเยอะค่ะคุณชัยชาญวันนี้จะตกอีกไหมคะคืนนี้
อือฮึ มีเยอะแต่ว่า มันดูเหมือนว่าร่องมันไปข้างบนแล้วเนาะวันนี้ฝนคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะร่องมันขยับไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเว้นไว้ วันสอง ประมาณ2-3 วันเนาะแล้วก็ฝนกลับมาใหม่นะฝนกลับมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะได้หนักอยู่
เนี่ยเมฆก็ลอยลอยขึ้นด้านเหนือค่ะเมฆลอยขึ้นด้านเหนือเป็นแถวเป็นทิวเป็นแถวเลย
อืม ใช่ อืม
ค่ะลงมาใหม่จะเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่เยอะอยู่ก็น่าจะได้พอๆกับช่วงที่ผ่านมานะ
อืม
อืมครับ
กำลังหาปุ๋ยมาใส่ข้าวดูแลส่วนที่เหลือนะคะส่วนที่เขาเสียก็เสียนะคะเพราะว่า
เอา ครับ
เหมือนคุณชัยชาญพูดเลยค่ะการกระจายตัวดีฝนตกดีแต่คือตก5 มิล10 มิลแล้วไม่ต่อเนื่องอะค่ะเราไม่สามารถดูแลได้
ใช่
ค่ะ
น้ำไม่พอเนาะ
ฝนไม่ได้ทิ้งค่ะฝนไม่ได้ทิ้งเลยค่ะปีนี้ตกตลอดแต่ปริมาณไม่พอ
อืม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ปีหน้าเตรียมรับนะพี่รัฐนะปีหน้าถ้าจะแย่กว่า
ก็ ค่ะ
อืม
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจ
ก็ชอบค่ะชอบค่ะชอบ
อืม
ฟังรายการฟังทุกวันค่ะแต่ฟังจากวิทยุช่วงนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็คุณชัยชาญก็แม่นเหมือนกันนะคะ
อ้าวขอบคุณ
ปี
ค่ะ
ครับ
ที่แล้วเก็บเกี่ยวตากข้าวไม่โดนฝนค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะเราใช้ข้อมูลค่ะ
ค่ะพี่รัฐฟังจาก1287หรือจากโคราชของอุตุจ๊ะ
แม่นยำค่ะ ของอุตุโคราชค่ะคลื่น
คลื่น อุตุโคราชเนาะ
ตัว
94.25 ค่ะ
โอเค
อืมครับ
เนาะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะโทรมาทักทาย
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
รัฐนะคะจากอำเภอคงนครราชสีมามาแล้วนะคะโชคดีค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะฝนกระจายดีพี่รัฐรายงานมาแต่ว่าปริมาณฝนไม่ได้เยอะเท่าที่ควรค่ะเหมือน
ค่ะสวัสดี จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่
ที่พี่ตูนแจ้งเลยนะคะคุณสิทธิโชคค่ะสมุทรสาครจะมีฝนไหมคะ
มีได้อยู่นะ
ค่ะ
มี ช่วงเย็นค่ำนะฮะ
ค่ะ
บ่ายบ่ายต้นไม่มีนะครับมันจะไปลุ้นช่วงเย็นๆหรือค่ำเพราะว่า
ค่ะ
สมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพ สามสมุทรอะ <laughs> อยู่ใกล้ทะเล
สามสมุทรสามสมุทรเนาะ
อยู่ใกล้ทะเล แล้วพอในช่วงอย่างที่ใครรายงานไปตอนพี่ออนใช่ไหมตอนนี้เป็นลมใต้
พี่อ่อนค่ะ
เป็นลมใต้ในบางปะกงเนี่ยลมใต้ขึ้นมาแล้วแต่ว่าพระอาทิตย์มันเริ่มทำงานได้ดีนะครับ
ค่ะ
ลมทะเลก็เริ่มที่จะพัดโฟมาได้ดีแล้วจากลมปกติที่เป็นเซาเวสการมาเจอกับลม
ค่ะ
ใต้
จ้ะ
เพราะฉะนั้นความชื้นที่เข้ามาทั้งสองอย่างและอะไรที่เหมาะสมมันจะเป็นในช่วงเย็นค่ำ
ค่ะ เป็นที่เย็นเย็นเย็นข้ามนะคะคุณกรรณิกานะคะนครศรีธรรมราชจะมีฝนช่วงไหนคะ
ครับ นครศรีธรรมราช
ค่ะ
อ๋อทางใต้เดี๋ยว
พี่ตูนนึกถึงโคราชอยู่แน่เลย
ไป นึกนครศรีราชสีมา <laughs> ไปมาอ๋อ
นครศรีธรรมราชไปลงใต้กัน
ครับลงใต้ช่วงนี้ฝนน้อย
จ้ะ
นะฮะที่ฝนจะเพิ่มขึ้นอย่างที่กล่าวไว้ในช่วงต้นรายการอ่ะ15 16 17นะฮะ
จ้ะ จ้ะ
15นี้ยังไม่เท่าไหร่แต่16 17อ่ะฝนจะเพิ่มขึ้นได้นะครับผมแต่ก็ยังปริมาณยังไม่ได้มากเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณพินทิพย์ค่ะให้กำลังใจมานะคะพี่พยอมสวัสดีค่ะนะคะพี่พยอมน่าจะอยู่พิจิตรนะคะคุณสมพิษนี่บอกว่าชุมพรนะคะมีเมฆมากแล้วแล้วจะมีฝนไหมคะ
มีเล็กน้อยได้ครับผมครับ
ค่ะมีเล็กน้อยนะคะคุณวันทุสวัสดีครับวันนี้ที่อำเภอหนองบุญมากจะมีโอกาสได้ไหมคะได้ฝนไหมโคราชค่ะ
หนองบุญมากมีโอกาสได้ฝนไหมหวังว่าโอกาสมันน้อยลงแล้วนะในช่วงนี้
ค่ะ
ผมให้โคราชเนี่ยอยู่ประมาณสัก 30% แค่นั้นเองในวันนี้นะครับ
ฝนเล็กน้อยค่ะคุณสมพิชชมแชร์แล้วขอบคุณค่ะคุณวิษณุให้กำลังใจมาบอกว่าถามว่า20นี้วันที่20กันยายนเนี่ยจะมีฝนไหมคะวิษณุแย้มรถนี่น่าจะอยู่ทางใต้
ครับ 20 กันยายน
ค่ะทางใต้ทางใต้ ทางใต้
ก็ ใต้ตรงไหนต้องถามด้วย
<laughs>
ถ้าใต้บนเพชรบุรีประจวบเนี่ยมันก็ยังพอมีฝนได้บ้างแต่ใต้ล่างบางทีมันไม่มีนะฮะ
เดี๋ยวนะคุณวิษณุ รอยต่อกาบุรี รอยต่อกาบุรี
โอ้ กาญจนบุรีก็ระนองอ่ะ
จ้ะรอยต่อกาบุรี
นะ ระนองยังมีฝนมาเรื่อยๆนะ
จ้ะ
มันไม่ได้ขาดไปเลยนะครับผมฝนว่าจะตกไหมใกล้ๆโทรเช็คอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับเพราะสภาพอากาศเองทีแล้วก็อยู่กับช่วงเวลาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อำเภอลี้จะได้ฝนวันไหนคะคุณกัญชัยลี้ลำพูนจ้ะ
หรือลำพูนได้นะนี่ก็ได้นะ
ได้ใช่ไหมคะ
ในวันนี้ก็ได้เพราะร่องฝนยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นยังไงก็ไม่ขาดนะครับ
จ้ะ
วันนี้มันอาจจะดูน้อยลงแต่พรุ่งนี้ก็จะมาอีกนะฮะ
จ้ะ พี่ตูนคุณวิษณุแย้มรถเนี่ยบอกว่าชุมพรนะคะชุมพรไม่ใช่ท่าน <laughs> อยู่ที่ชุมพรวันที่20ค่ะจะมีฝนไหม
อ๋อชุมพร
ค่ะ
ชุมพรเหรอเดี๋ยวนะ
ค่ะพิมพ์ไปไกลเลย
คือ20 บางทีมันไกลเกินเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ มันไกลเนาะ
วันที่20
ถามคาดการณ์
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
จ้ะ
มีลุ้นนะฮะ
ดอนเมืองวันนี้ฝนจะเยอะไหมคะพี่วันธนีค่ะ
ดอนเมืองวันนี้ฝนจะเยอะไหมผม
ค่ะ ค่ะวันนี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่จะขายของด้วยค่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยนะ
จ้ะ
เสาร์อาทิตย์นี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
เสาร์อาทิตย์นี้15ไม่ใช่16 17
16 17 16ยังไม่ค่อยดีนะ
จ้ะ
17นี้พอไหว
16 17ฝนมาสิ
เนี่ย 17พอไหวแต่16อะไม่ไหวนะ
ค่ะเพราะว่า15ก็วันศุกร์
ครับ
มีฝนเลยพี่วันธนีนะคะแล้วก็ไปที่คุณราชสีห์บอกว่าสกลนครฝนตกครับขอบพระคุณค่ะคุณอ้ายไทยเรดาอุบลนะคะก็ซ่อมอยู่นะคะคุณไก่วันนี้นะคะฝนจะตกไหมที่ไหนเนาะคุณไก่ คุณอเนกบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยคุณธนัฐาให้กำลังใจมานะคะคุณพญาแถนนะคะมุกดาหารฝนตกตั้งแต่เช้ามืดถึงเที่ยงวันนี้ติดตาม วันสองวันติดแล้วจ้าขอบพระคุณค่ะพญาแถนลมฟ้าพยากรณ์อากาศที่น่ารักของเรานะคะขอบพระคุณค่ะคิดถึงนะคะ
ใช่ใช่
คุณพยอมบอกว่าคุณพินพินจำดีมากจำพี่ได้ด้วย
<laughs>
<laughs> ขอบพระคุณค่ะพี่อยู่พิจิตรไงพิจิตรเป็นไงบ้าง
พิจิตร
ค่ะ
ช่วงนี้มีฝนแหละแต่ก็ยังไม่ได้มากตามที่ เมืองพิจิตรเป็นพื้นที่โล่งแต่พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นท้องนาเป็นส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะ จ้ะ
ไอ้การน้ำเนี่ยเขายังไม่มากเพียงพอ เนาะปริมาณยังได้ไม่มากเพียงพอ
ค่ะ โอกาสมาที่วันที่15นี้ได้ใช่ไหมได้นะคะ
อืม ได้
ได้
14 15ไอ้ช่วงนี้คือภาคเหนือเองเนี่ยมันมาเรื่อยๆเลย
งั้นต้องให้ทุก
มาเรื่อยๆเลย
งั้นเราพูดภาพรวมเลยพี่ตูนว่าให้ทุกท่านน่ะรอฝนวันที่15ที่จะล่องฝนจะลงมา
เอาคือเอางี้ไอ้ภาคเหนือกับอีสานบนน่ะฝนยังไม่ได้ขาดนะ
ใช่ไหม จ้ะ จ้ะ
ภาคเหนือกับอีสานบนไอ้เหนือล่างอาจจะเหมือนกับภาคกลางในอีสานละไอ้เหนือล่างอ่ะนะ มี บ้าง บางวันในช่วงนี้นะครับแต่ก็ให้เพิ่มขึ้นก็คือร่องฝนที่จะขยับลงมาในช่วงนี้ร่องฝนอยู่ข้างบนร่องฝนที่จะขยับลงมาคือวันที่15 16 17นะครับอีสานมีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นประเทศไทยเพิ่มขึ้นหมดนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ประเทศไทยมีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นแล้วฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นก็มีได้อยู่ในหลายพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางด้วยนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ภาคใต้ เองนั้นก็มีแนวโน้มว่าเพิ่มขึ้นใต้บนในช่วงแรก ใต้ล่างจะเป็นช่วงหลัง นะครับที่เพิ่มขึ้นแต่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือทางด้านอันดามันของเราเนี่ยมีฝนตลอดช่วงนะครับ
ค่ะ พี่ ตูนให้วันที่ด้วยช่
ช่วงแรกก็คือ13
วงท้าย
11 12 13 14 14อย่างที่บอกไปช่วง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มันคับกิ่ววันระหว่างวันที่15นะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในช่วงของอีสานภาคตะวันออก
ค่ะ
คือวันที่14อย่างเงี้ยฝนเพิ่มขึ้นก็ให้ระวังฝนตกหนักมากที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับตั้งแต่วันที่
จ้ะ
14นะครับส่วนในภาคอื่นเนี่ยก็เริ่ม15 16 17นะครับก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ได้รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็หลังจากนี้ไปนะคะที่เป็นพี่ตูนบอกแจ้งคาดการณ์นะคะและวันนี้ค่ะมีฝนทุกพื้นที่แต่ว่าเป็นปริมาณน้อย
ปริมาณน้อยแต่
จ้ะ
มันไม่เยอะในช่วงเข้ากับเมื่อวานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฝนเยอะฝนน้อยแล้วค่ะนะวันนี้หลายคนส่งคำถามเข้ามาตอบไม่ทันพี่ตูน <laughs> พูดภาพรวมนะคะวันนี้มีฝนเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะน้อยกว่าเมื่อวานนะคะวันนี้ฝนน้อยกว่าเมื่อวานนะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามหากมีเวลาจะเข้าไปตอบคำถามเม้น
ครับ
ทั้งช่วงท้ายให้นะคะวันนี้ขอบพระคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังสามารถดูย้อนหลังได้นะคะแล้วก็ดูชมย้อนหลังใน YouTube ของเราได้นะที่
อือฮึ
TMDRadio ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณพี่ตูนมากๆค่ะที่มาอัปเดตสภาพอากาศหายไปหลายวันนะคะน้องเบนซ์ด้วยนะคะ
ครับ <laughs>
Facebook Live แล้วก็พี่ต๋องควบคุมเสียงรับโทรศัพท์วันนี้ดีเจพินพินแล้วก็ผอ.ชัยชานะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ